ลุงพลพูดถึงลีน่าจังเจ้าตัวบอกผู้หญิงคนนี้ผมไม่รู้จัก ล่าสุดครับทีมข่าวครับได้สอบถามกรณีที่ลีน่าจังจันจาหรือลีน่าจังพูดถึงกรณีจินตลาเกาะกระแสลุงพลและมีการบอกว่าเกลียดลุงพล โดยลุงพลครับได้เปิดเผยว่าตนได้ฟังคลิปของลีน่าจังแล้วตนไม่รู้ว่าลีน่าจังเป็นใครซึ่งตนถือว่าเป็นสิทธิ์ของลีน่าจังที่จะพูดอะไรก็ได้เป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลของเขาตนไม่ได้โกรธอะไรเพียงแต่คำพูดบางคำไม่น่าพูดออกแรงขนาดนั้นตนก็รู้สึกว่ามันดูไม่ดี ทางนี้ครับตนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนตนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลีน่าจังคือใครเคยได้ยินแต่ข่าวเรื่องเกี่ยวกับการเมืองแต่ไม่ได้รู้ลึกๆตนฟังคลิปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเกลียดลีน่าจังแต่อย่างใดตนไม่รู้จะไปเกลียดเขาทำไมเพราะตนกับเขาไม่ได้รู้จักกันและไม่รู้ด้วยว่านิสัยของเขาเป็นอย่างไรเรื่องนี้ไม่ได้กระทบกับจิตใจตนและอะไรที่ไม่ดีก็จะไม่เอามาแบกรับไว้ ส่วนคนจะมองว่าพี่จินตลามาเกาะกระแสตนหรือใครมาเกาะกระแสตนไม่ได้คิดอะไรตนปล่อยวางอะไรที่เป็นด้านลบตนไม่เก็บเอามาคิดอะไรที่เป็นบวกก็จะเอามาเป็นพลังใจส่วนใครจะเกาะกระแสตนตนก็ยินดีหากเป็นสิ่งที่ดีและไม่กระทบผู้อื่น